สวัสดีครับผมตัว Artery นะครับวันนี้แล้วผมก็จะมาแนะนำตัวละคร Shooter Claire นะฮะก็เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่เหมาะสำหรับใครหลายๆคนนะครับสำหรับการเล่น Warfire นะฮะ ตามปกติช่วงแรกผมก็จะใช้ตัวนี้เนี่ยแหละฮะก็เรียกว่าเล่นได้ไม่ยากนะฮะก็เลยอยากจะมาแนะนำเพื่อนๆนะฮะเผื่อใครกำลังหาตัวแบบเล่นง่ายๆกำลังเล่นอยู่นะครับเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะฮะ คือตัว Cannon Shooter Claire เนี่ยการโจมตีปกติเนี่ยจะระยะมันจะอยู่ประมาณ 15 เมตร ซึ่งไกลมากนะครับ แล้วก็มันจะตีประมาณ 3 ครั้งนี่แบบนี้ ปึ๊บแล้วก็ตีเป็นกลุ่มด้วยนะฮะ ก็เป้าหมายก็ประมาณ 4 เป้าหมายนะตีเป็นกลุ่ม ประมาณนี้อันนี้คือยิงธรรมดานะครับ ทีนี้มันก็จะมีพวก buff ประจำตัวอะไรพวกนี้นะฮะเดี๋ยวผมจะแนะนำไปทีละ skill ก่อนนะครับเอา skill แรกก่อนแล้วกันนะฮะ skill แรกเนี่ย Cannon Swing นะครับ Cannon Swing เนี่ย มัน ถ้าผมจะใช้นะจะใช้เฉพาะตอนที่ skill cooldown หมดแล้วมีคนเข้ามาประชิดตัวนะฮะเพราะว่า skill นี้ระยะมันจะใกล้มากมันจะเป็นแบบนี้ครับ มันจะปัดออกไปนะฮะซึ่งถ้าเกิดว่าอีกฝ่ายไม่ได้แบบชุดหนักหรืออะไรมากมายก็อาจจะตายได้นะแต่ว่าคือมันก็ทำให้เสียจังหวะได้นะศัตรูอาจจะกระเด็นอาจจะล้มไปนะครับแล้วเราก็ค่อยยิงซ้ำเข้าไปนะฮะ skill ที่2นะครับ Flare Shot นะครับ นี่ระยะนี้เรียกว่า กินบริเวณกว้างมากนะฮะ Flare Shot แล้วก็ cooldown skill นะครับ ค่อนข้างที่จะแบบ เร็วนะแป๊บๆเดี๋ยวก็รีกลับมาแล้วนะฮะเนี่ยฮะ นี่เห็นไหม กดปุ๊บ skill ออกนะก็จะเป็นวิงวิงแบบนี้คือระยะก็กว้างแล้วก็เป็น skill หวังผลนะครับที่ใช้อยู่ประจำเลยนะฮะ นี่ เวลาที่ลงไปเนี่ยมันมีหลอดไล่นะเราก็อาจจะต้องกดยาช่วยสักหน่อยนะเนี่ยยา magic มันก็จะลดไล่ลงไปอีกนะครับ ต่อมา skill ที่3นะครับติวาโนวิดนะครับ ก็จะเป็น skill buff นะฮะ skill นี้ก็จะบวกพวกเป็น Attack นะครับ Attack 12% แล้วก็มีพวก Accuracy ไม่คิด Diff และ Attack Speed นะมี Attack to Monster ด้วยนะครับแต่สำคัญเลยก็คือมันมี Attack Rate บวกให้มา 2 หน่วยนะครับอันนี้คือผมใส่แหวนแล้วนะฮะแล้วก็จะเป็น มีพวกเวลาลดไล่นะครับก็ลดลงไปอีก 24% นะครับ แล้วก็เดี๋ยว skill นี้นะครับมันจะมีเรียกว่ามันไป combo กันนะครับ ก็คือ skill ประจำตัวของแคร์นะโชคของมือใหม่ถ้าเป็นภาษาอังกฤษนี่ก็เป็น beginner luck นะครับ ถ้าเราใช้ skill นี้นะครับตามปกติแล้ว skill นี้เนี่ยมันจะเป็นการ increase skill attack damage 0.5 ถึง 2 เท่านะประมาณนี้ก็ 50% ถึง 200% ประมาณนี้แล้วกันนะครับ แล้วก็เป็นการ cancel buff เดี๋ยวผมใช้ให้ดู อันนี้ก็เป็น skill buff นะครับเป็นประเภท trigger ก็คือกดปุ๊บมันติดตัวของมันเลยนะฮะเสร็จแล้วใช้ skill นี้เข้าไป damage ที่เราปล่อยออกไปเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนเป็น 1.5 เท่าถึง 4 เท่านะก็คือคูณ 4 ไปเลยนะแต่ว่ามันก็จะแบบ สุ่มออกมาแต่ยังไงมันก็ดีอยู่ดีนะครับนะ เนี่ยแล้วเวลาที่เราไล่ skill ออกไป มันไล่เร็วขึ้นครับคือมันไล่เร็วมากเพราะฉะนั้นมันค่อนข้างที่จะหวังผลได้ดีนะฮะ ต่อไปนะครับเป็น skill ที่ชื่อว่า Cannonball Charging นะครับ skill นี้ก็ หวังผลได้อยู่นะ ระยะไกลแล้วก็กว้างด้วยนะครับแต่อาจจะไล่ช้าไปนิดนึงนะฮะคือถ้าเห็นดงๆแบบไม่รู้จะเปิด skill ไหนก็อันนี้ก็ได้นะ ก็เรียกว่าใช้ได้อยู่นะครับ ส่วน skill นี้ skill สุดท้ายนะครับ Cannon Shell Falling นะระยะก็กว้างนะครับแต่ว่ามันจะไล่ช้านะฮะเนี่ย คือเห็นไหมมันนานมากเลยกว่า damage มันจะทำ damage นะฮะแต่ถามว่าแรงไหมมันก็ได้นะ เอาไว้แบบ ถ้าข้างๆเราไม่มี เขาเรียกว่าไงคิดว่าปลอดภัยอ่ะก็ใช้ไปเลยนะถ้าเห็นดงๆอะไรเงี้ยใช้ได้ก็คิดว่าเป็นตัวที่เหมาะสำหรับ ผู้เล่นใหม่นะครับแล้วก็ถ้าทำของใน war ก็ทำของออฟมนุษย์ใส่ไปนะฮะ เท่านี้ก็สามารถเล่นเก็บคะแนนได้เรื่อยๆแล้วนะครับ โอเคก็ทิ้งท้ายการเล่นเอาไว้นะถ้าเกิดว่าใน Quick Battle อะไรเงี้ยนะครับ เรียกว่าถ้าจะเข้าไปเก็บ kill เก็บคะแนนอย่างเดียวนะจะเล่นแบบว่าวิ่งเข้าออก warp อย่างเดียวก็ได้นะวิ่งออกมา skill แล้วก็วิ่งไปอีกเมืองแล้วก็ย้อนกลับมา skill นะไปเรื่อยๆมันก็ต้องมีคนพลาดบ้างแหละนะครับนะ
ใครที่เพิ่งเข้ามาใหม่เนี่ยก็รบกวนฝากกด ไลค์ตัวคลิปให้ผมนะฮะแล้วก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับการทำ channel ด้วยนะครับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันคลิปถัดไปครับสวัสดีครับผม